หกไหมมันงึด
โอ้ย
โอ้
แม่ง
สี่หกเจ็ด
แม่บินแม่สิหัก
เปิดได้ให้แม่นะ
เก้าหลัง เจ้าว่าเถอะ
เลี่ยง
เจ็ดแต้ม
เลี่ยง
หกเจ็ดสี่เจ็ดแต้มเจ็ดแต้มแม่ง สี่แต้มผู้เดียวมกเม็ด
สิบแต้มพอดี
เต็ม
เต็มพอดี
สามเด้งเอา
เต็มสามเด้งเยี่ยมมาก
เออ เยี่ยมดีวะ
หกสิบใจมาก
หกสิบใช่ไหม
อย่าคิดเงินสายย่ำเสียนะ หัวลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังงงอยู่เนาะ
ไอ้แบงค์ร้อยเด้กับทอนสี่สิบบาท
หกสิบ
โยนคิดบ่ออก อันนี้ไม่เด้งใช่ไหมไอ้ยี่สิบ
เอาไอ้สร้างนิดหน่อยไปใส่นี่
นี่นี่แหละ
ไป
อยู่นี่มองใดหันหลังมึงดู
โอ้ยไปนี่แล้ว
ไปเล่นตะไผ่เด้อ
ไป ไปเปลี่ยนนี่แล้ว
หก
ขึ้นฟังและแต่
ขึ้นฟังแล้วอู้โดนแล้ว
ดีแล้ว
อยู่ข้างบนนะ
สิบแต้มเต็มปะ
สามหนึ่ง
ซ้ำเด้งพร้อม
สามหนึ่งไม่ได้หยังไม่ได้เกลียดนี่หรอ
เอาเอามาถ่ายกันอยู่
ถ่ายไว้เนาะ
ผมคนทายครับ
ถ่ายเมนูเนี่ยเราเป็นคู่เนี่ย เมนูเนี่ยถ่ายแล้วเนี่ย เราคู่เลยเนี่ย
ข้าราชการไทย
เออ เป็นเหนียว
นี่คือจุดบอดของ
เล่าวันนี้
ข้าราชการไทย
เดี๋ยวมีเมนูเนี่ยเอาปิดเทอมก็ได้เงินเดือนมาเรียนไพ่เซยวะ ภาษีเขาเต็มเต็มเลยเนี่ยเอา
แม่น
แค่พักราชการไว้ก่อนยังไม่เอาออก
เจรัก เจรักที่เป็นจังซี่
เมื่อยก็พักไว้ก่อนตั่ว
เงินหมดกับพัก
เขาน่าสิเอานะ
สอง นั่น
อืม
เอาเด้อ
นะ
เอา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 
เป็นผู้หญิงว่าเขาบ่เอา
บ่อยากได้
เอา
เอาวะ